หยดละหมื่นเลยเหรอคะ ว้าย หาพี่เอาเส้นอะไรคุณพี่คุณพี่เอาเส้นอะไร
ไม่ใช่
เล็กลูกชิ้น
เส้นเล็ก
เอาเนื้อ พอจะผ่านไหมคะ อุ้ย ฮัลโหล ปากะโฮเรียกงูแมวเซา ตอนนี้เราพบเบาะแสแขกรับเชิญแล้ว เจนเมืองนนท์ เอ็งไปกับข้าเดี๋ยวนี้
ไม่ ทำไมข้าต้องไปกับเอก ไอ้เรื่องเสือกสิ
ไม่ไปใช่ไหม ถ้าไม่ไปอ่ะ มันก็ต้องดวลกันสักตั้ง ตรงนี้แหละ ตั้งตรงนี้ได้เลยมา
เตรียมตัว ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ข้าไปกับเองก็ได้
แล้วเอ็งมายิงข้าทำไม
ปะ
ไปไหน
เอ้าไปไหนอะ
พี่พักเหนื่อยก่อนเลยเมื่อกี้ยิงกันมาแทบตาย
ได้เพื่อนเล่นแล้วจบแล้วคอนเทนต์จบแล้วค่ะคอนเทนต์สงกรานต์ไปกับ
โอ้ยหนูกำลัง
<laughs> กำลังแอคอาร์สมาร์ทด็อกอยู่เหรอเห็นเสื้อมะ เห็นปืนมะเรามีปืนฉีดน้ำทั้งที่เรามีเสื้อลายดอกทั้งทีก็ต้องเป็นเทปสงกรานต์สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหว้พระทุกท่านนะวันนี้วันสงกรานต์นะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milin D วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียววันนี้เรามีเพื่อนมาเล่นด้วยมาเล่นยิงปืนกันนั่นก็คือน้องเจนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เย้
พาหนูมาทำอะไรอ่ะ
พี่จะพาเจนมาสมัครงาน หาจ็อบเสริมกันแบบระหว่างก่อนที่เราจะไปเที่ยวสงกรานต์อ่ะแล้วแต่ว่าเราอ่ะจะสมัครงานเลยก็ไม่ได้เพราะเราไม่เคยเป็น
อืม
เราไม่เคยทำมาก่อนเราก็จะมาเป็นเทรนนีกันก่อน
อ๋อมาแบบ
ที่โรงงานน้ำอบชื่อดังนั่นก็คือน้ำอบนางลอยนั่นเองเคยได้ยินไหม
อุ้ยที่เป็นฝาแดง
ใช่ที่เป็นฝาแดง
ลงมาจากรถปุ๊บคือแบบ
รู้เลยปะ
รู้เลยอ่ะ
คือกลิ่นคือตลบอบอวนอ่ะคือมันหอมมากๆอ่ะแต่ว่าเราจะไม่ได้ส่งใบสมัครโบโบเบ้เบ้นะ
ทำไมอ่ะ
เรามีปืนละ
ขู่กันโชค
กันโชคเลยเราจะไปหาแบบตัวพ่อ เราจะไปหาแบบเจ้าของโรงงาน
อ๋อ
ความสามารถของเราคิดว่าจะผ่านเขาได้เหรอคะ
โอ้โห
อุ้ยดูจากทรงอ่ะก็ไม่น่าหรอกกะเรียกรถเลย <laughs> เรียกรถกลับบ้านเลยศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพใครอ่ะนับศพ
ใครอะ
แล้วทหาร
อะไรอะ
ทหาร
เอาใหม่5 4 3 2ปุ่ม
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารค่ะ
แปลว่า
แปลว่าก็อย่าเพิ่งนับศพทหาร
อย่าเพิ่งรีบตัดสินอะไร
อย่าเพิ่งรีบตัดสินอะไร
อ่า
เขามอง
ดูก่อนพี่หินดูความสามารถหนูอะ
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
ความสามารถหนูอะ มันอาจจะซ่อนอยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง
อ่า
มันอาจจะเป็นพรสวรรค์ที่เรายังไม่เคยฉายแววฉาย
อ่า
วันนี้แหละ
แสง ท่านผู้ชมจับตาดูพี่ๆทุกคนจับตาดู
ยังไงจับตาดูยังไง
ไปดูกันว่าวันนี้จะมี professional เกิดขึ้นอีก2ท่านในการทำน้ำอบ
มา
ไปสมัครงานกันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็คือทายาทรุ่นที่ 4 ของน้ำอบนางลอย
จะพงษ์ท้าเชียงทองนะครับ ชื่อเล่นชื่อน็อตก็เป็นรุ่นที่ 4 ของน้ำอบนางลอยครับผม
ว้าว วันนี้เดี๋ยวพวกเราสองคนขออนุญาตมาสมัคร เขาเรียกว่าอะไรเป็นเทรนนีคืออยากรู้ว่าที่นี่คือเปิดมาแล้วประมาณแบบกี่ปีอะคะก่อตั้งมาแล้วกี่ปี
คือจริงๆน้ำอบนางลอยเนี่ยก่อตั้งมาเกิน100 ปีนะครับผมที่นี่จะเป็นเหมือนกับเป็นโรงงานที่
ว้า ย
2 ถ้าอายุผมก็ 40 กว่าปี
อ๋อที่นี่ก็40 กว่าปี
ครับผมแต่อายุกิจการก็คือเกิน100 ปีละ
ว้าว แล้วขั้นตอนการทำน้ำอบนี้มีอะไรบ้างอะคะ
ครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูของจริงนะครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันครับผม
ว้าวไปเห็นกับตา ตอนนี้เรามาอยู่กันที่แรกแล้วใช่ไหมคะตรงนี้คือขั้นตอนทำอะไรคะตรงนี้
ใช่ครับผม station แรกที่เราเรียกว่าขั้นตอนการอบนะครับผมเป็นการเตรียมน้ำ
การอบ
แรกของเราโดยการอันแรกเนี่ยเราจะต้มน้ำสะอาดกับเปลือกชะลูดในหม้ออันใหญ่ๆนั้นนะครับผมน้ำที่พักไว้ใส่โถอบนะครับโถอบอันนี้
เปลือกชะลูด
ก็จะเป็นการอบละเราจะนำสมุนไพรที่เมื่อกี้พูดถึงวัตถุดิบใส่ลงไปในนี้แต่ว่ามันมีวิธีการใส่อยู่ก็คือว่าเราจะมีถ้วยดินเผาอันนึงเราเรียกว่าถ้วยตะคันที่เราจะต้องเผาจนร้อนแดงแล้วก็วางไว้ในโถแล้วค่อยตักวัตถุดิบนั้นใส่ลงในถ้วยเพื่อให้มันเกิดการเผาไหม้เกิดควันขึ้นมา
อ๋อเกิดควัน
ใช่ครับพอเกิดควันปุ๊บเราก็จะรีบปิดฝาเพื่อขังควันนั้นให้อยู่ในอบก็คือเป็นการอบ
อบควันแบบสิอ๋อ
ควันวัตถุดิบรวมกับน้ำแล้วเราจะอบซ้ำทั้งหมด9รอบ
อบควัน9รอบไปเลยอะค่ะว้าว
ใช่ครับผมอบควัน9รอบอันนี้ก็คือว่าขั้นตอนนี้สิ่งที่ทำให้เราได้คือสีของน้ำอบไทยที่ดูออกเป็นแบบสีเหลืองทองใสๆว่าหลังจากอบ9รอบปุ๊บพี่เขาก็จะทิ้งไว้ให้น้ำมันเย็นตัวลงนะครับตกตะกอนแล้วค่อยมาถ่ายลงโถพักอีกทีนึงอันนี้ก็จะเป็นงานแรกให้เทรนนีนะครับที่ได้ลองทำฝึกงานที่ นางลอยของเราเข็นรถเข็นเพื่อไปสู่ station ต่อไปครับผม
ว้าวสู้ๆพี่น้ำหนึ่ง
คน only เหรอ only me only me มา go together ดิเอ้ยไม่เท่าไหร่
ยะ ยะ ไม่กลัว
หยดละหมื่นเลยเหรอคะว้าว เก่งกว่าตอนสอบใบขับขี่ครั้งแรกอีกอะ
ขั้นตอนแรกพี่เขาจะใส่พิมเสนนะครับพิมเสนที่บดละเอียดแล้วลงไปก็คืออย่างที่บอกทุกครั้งคือเราต้องผ่านตะแกรงกรองก่อนกวนเพื่อให้มันฟุ้งในน้ำให้ทั่ว
นี่ ที่ตามนี้ก็คือพิมเสนที่ไม่ละลาย
ใช่ครับคือพิมเสน ขั้นตอนของนางลอยนี่จะใช้มือยังใช้มืออยู่นะครับผมเพราะว่าเหมือนมือจะเป็นคอยตัวช่วยตรวจจับมันจะมีวัตถุดิบหลายอย่างที่บอกว่ามันเกาะตัวเพราะฉะนั้นคือมือจะจับสัมผัสได้ว่ามันยังไม่ละลายนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็มีการทำความสะอาดทุกขั้นตอน
เป็น ที่เราเห็นแบบขาวๆเวลาเราซื้อมาเป็นขวดๆก็คือเป็นแป้งหินที่เป็น
ใช่ครับผม
อันนี้คือเป็นกลิ่นเฉพาะของนางลอยเลยที่แบบคิดค้นขึ้นมา
ใช่ครับ
อีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่งเราไปเปิดโรงงาน <laughs> ก็คือเราก็จะไม่สามารถได้น้ำหอมกลิ่นนี้
ใช่ครับผม
เพราะนี่คือสูตรลับของที่นี่
ก็บดแป้งเดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีที่ค่อนข้างจะทันสมัยนะครับด้วยการใช้ครกตำ
ยังไงคะ โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
ที่สุด
จะมาแข่งกัน
สุด ฮะแป้งหินนี่คือมาจากไหนคะแบบเอามาจาก
คือแป้งหินเนี่ยมันจะเป็นการแปรรูปมาจากพวกหินปูนเวลาเขาระเบิดภูเขาเอาหินไปใช้มันก็จะมีบางส่วนที่เราเอามาแบบ ร่อนแล้วก็ทำให้มันละเอียดนะครับเวลาเรานำมาใช้จริงๆมันจะมีการเตรียมมาก่อนหน้านี้คือการล้างแล้วก็ตากให้แห้ง
อ๋อนี่คือล้างเรียบร้อยแล้วก็ตากเรียบร้อยแล้ว
ล้างและตากเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะนำมาตำให้ละเอียดเพื่อนำไปผสมกับน้ำอบ
โอ้ my god
ครับผม พอปรุงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมาบรรจุใส่ขวดเรียบร้อยเลย
ใส่ขวดเธอจะรอช้าอะไรล่ะพานบุญ เริ่มเลยสิ
<laughs>
แปะมือก่อนคุณพี่แปะมือก่อน
ส่งไม้ต่อ
ส่งไม้ต่อพี่เอาเส้นอะไรคุณพี่คุณพี่เอาเส้นอะไร
ไม่ใช่
เอาเล็กลูกชิ้น
เส้นเล็ก
<laughs> เอาเนื้อโอเคจับแบบนี้เหรอคะ
เนื้อ
ใช่เอาแล้วแต่ถนัดเลยครับ
อ๋ออย่างนี้แล้วกัน
ใช่อย่างนั้นก็ได้กวนก่อนเพื่อให้แป้งมันฟุ้งขึ้นมา
จะให้แบบมีกลิ่นหอมคละคลุ้งเข้ากันทุกขวด
ใช่ครับเพราะแป้งมันจะตก เอาตามท่าที่ถนัดก็ได้ไม่ต้องเล่นมาก เอาที่สบายนะ
เอาที่สบาย
จริงอ่ะ
รู้สึกไม่สบายเท่าไหร่
เราดูอันนี้จะต่ำไปนิดนึงครับระดับ
อ๋ อ
นับจากบ่าขวดจะขึ้นมาประมาณเซนหนึ่งก็ขาดไปหน่อยนึง
เท่านั้นหรอ
ใช่
อันนี้คือ ประมาณนี้ป่ะคะ
ประมาณนี้ครับลองเทียบกับที่พี่เขาตักดูก็ได้
อุ้ยเหมือนกันเด้เลย
อุ้ย
เฮ้ย
อย่างกับคนคนเดียวกันทำนี่ดูว่า professional เขาทำกันยังไง
เอาเข้าใกล้ค่ะเอาเข้าใกล้ค่ะ
เยอะไป
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
โอเคเป็นแบบฝึกหัดต้องเทออกนิดนึง
ดูว่า professional เขาทำกันยังไง
เอาเข้าใกล้ค่ะ
โอเคแล้วลองยกขึ้นมาดูระดับดู ได้ไหมโอเค
ทำไมมือสั่นอย่างนั้นอ่ะ
อุ้ย
อันนี้กลายเป็นขาดไปหน่อยนึง
อ๋อขาดไปหน่อย
อ้าว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอเคได้
โอเค
อ่ะตั้ง
แล้วรู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีกว่าไหม
ใช่
อ้าว
ยังไม่ทันตักเลย
มาเลย
ก็หนูก็กวนน่ะให้แป้งอ่ะมันไม่ตกตะกอนให้แป้งมันฟุ้งนะพอแป้งมันฟุ้งน้ำหอมมันจะกระจายอยู่ในนี้หนู
อ่า จ้า อ๋อ
แล้วหนูก็จับให้มันมั่นๆหนูนั่งให้มันถนัดให้มันสบาย
อ่า
จับมันทำไงจับ
จับมัน จับมัน อันนี้มั่นเกิน นี่สอนเหมือนทำได้ดีเฮ้ยเจน
เฮ้ย
อันนี้เป๊ะเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เป๊ะเลยพี่
งงมาก
เพราะว่าหนูสอนไง
เอ้า
เอาเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ถ้าเกิดครั้งเนี้ยเจนได้พอดีแบบเมื่อกี้คือ professional
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย
ล้นโอ้ยล้นล้นเยอะล้น
ได้ได้
ลองเทียบกับขวดที่แล้วสิโอเคอยู่นะ
อาขาดนี้เนี่ย
เติมได้เติมได้โอเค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 
ที่บอก เที่ยวคนที่แล้ว
ได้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 ค่ะ
แล้วอ๋อ
โอ้ย
เข้าไหม
เอ้ย เก่งมาก พอเรากรอกเสร็จปุ๊บมันไม่ได้จบแค่นี้ใช่ไหมคะพี่น็อต เราต้อง
ปิดจุก
ใช่ครับพอเสร็จแล้วปุ๊บเราต้องรีบปิดจุกปิดฝาเพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปเยอะ
อ๋อ
เออ ถ้ามาสวยไม่เออ มันมีเหรอ <laughs> เหลืออะไร แกดูหน้าคนข้างหลังด้วย
หนูทำอะไรอ่ะ ปั้นเกิน โอ้โห ปิดฝาเป็นยังไงหรอโอ้โห
สะบัดผมนิดนึง ไปตาเข้ามา เออ ขนาดนั้นเลย เห็นมองแรงมากเลย
ข้างหลังงงมากตอนนี้
ทำหน้าสดชื่นทำหน้าสดชื่นแบบ commerce
ยังไงยังไงเออมาสเปซ
จากการบรรจุเสร็จเรียบร้อยปิดจุกปิดฝาแล้วเราก็จะมาปิดฉลากนะครับที่ทำให้รู้ว่าน้ำอบขวดนี้เป็นของนางลอย
อ่า นี่ล่ะนี่ล่ะ
นะครับผม อบนางลอยจะมีฉลากทั้งหมด2ส่วนนะครับอันนี้เราจะเรียกตราตัวก็คือติดอยู่ที่ตัวขวดนะครับ
อืม ตัวขวด
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นตราคอเราจะพันตรงคอขวดลักษณะเป็นธงชาติแล้วก็ยาวพันรอบลงมาอย่างนี้นะครับ
ที่เราเคยคุ้นเคยที่เคยเจอเชื่อว่าใครที่ดูอ่ะก็ต้องแบบว่า
กัน ที่คุ้นเคย
นี่อันนี้คือ
ต้องมีทุกบ้าน
ใช
เชื่อ่ว่าคนไทยทุกบ้าน
จริง
ใช
ต้องมีติด่บ้านไว้
ใช
ใช่
่
แบบไปส่งน้ำพระไปแบบรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
คิดว่าจะติดตรงได้อย่างเขาไหม
อุ้ยใช่อันนี้คือตรงมากหนูแบบ
อุ้ย อ๋อ
ตราตัวเนี่ยก็คือจะวัดก็คือให้อยู่ระหว่างตัวน้ำอบนางลอยสองข้างนี้
อ๋อ ให้มัน balance กัน
ให้อยู่ตรงกลาง ความสูงก็คืออยู่ตรงกลางเหมือนกันกับระหว่างบ่าขวดกับก้นขวด
อ๋อ
นะครับแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าคือตัวติดของเราเนี่ยกาวของเราเนี่ยเราจะทำกับแป้งเปียกถ้าติดผิดเราสามารถขยับได้
ขยับได้
ไม่ต้องกังวลไป
รอดตัวไป
นะครับโอเคส่วนตาคอเราก็คือกะให้กลาง
เลิศ
อยู่ตรงกับหน้า
ยังไง
อ่
โลโก้อันนี้ถือเป็นตรง
อ๋อตรงกลางของ
า
กลาง
เขา
ใช่ไหมครับด้วยความยาวก็แล้วก็พัน ลงมาข้างล่างอย่างนี้
อ๋อ
นี่ว่าคอน่าจะยาก
หรอ พี่ว่าตรงเนี้ยยาก ตรงคอง่าย
หรอ
อ่ะ งั้นเจนทำอันนี้
โอเคงั้นพี่ทำคอ
พี่ทำคอ ทำคอไงคะ ตรงไหนคือตรงกลาง
โอ้
อ๋อ นี่ ตรงไหมคะ
อุ๊ย
หนูตรงหรือเปล่า หนู
ตรงเดตรง
อุ้ย
นี่ตรงไหมอ่ะตรงไหมอ่ะ
นี่คือขวดน้ำอบนางลอยที่แปะโดยน้องเจน ใครเห็นที่เบี้ยวที่สุดก็คือขวดนี้ ล้อเล่นตรงตรงตรง
ตรงอยู่
ได้อยู่แปลว่า สมมุติถ้าเราแปะด้วยความเร็วเท่านี้ <laughs> อยู่อย่างเงี้ย
ได้กี่ขวดต่อวัน
1 วันได้ประมาณ5 ขวดอยู่อย่างเงี้ย และนี่คือน้ำอบนางลอยที่แปะฉลากโดยน้ำหนึ่ง Milin D อกเทียน
อุ๊ย
ว้าย
เธอจ่ายไปกี่บาท
จริงอย่า น้องคนนี้ยัดเงินใต้โต๊ะหรือเปล่า อายุเท่าไหร่คะเนี่ย25หรือเปล่า
ใช่เลยถูกต้อง
<laughs> ตอนเนี้ยเราเข้าทางพี่เขาแล้วตอนเนี้ย
เทนนีคะขวดเดียวถืออยู่นั่นแหละค่ะเมื่อไหร่จะมีขวดอื่นคะ
ค่ะ คือ เหมือนช่วยเยอะอยู่อย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ทำอะไร
พี่น็อตคะมีคนอู้ค่ะถือขวดเดียวพูดตลอดงานเลย
ไหน คิดว่าการแปะขวดของเราผ่านไหมคะคุณพี่ถ้าเป็นแบบเนี้ย ผ่านเนาะผ่านไหม
ผ่านเลยไปค่ะออกไปค่ะน้อง
ผ่านไปนู่นเลยจ้ะหนูไปอาชีพอื่นค่ะหนูอย่าไปนั่งตรงนี้
ไปเลยกัน ไปอีก ไป ไป เออ ข้างหลังนั่งลงด้วยไหมคะ
คุณพี่สนใจ
เอ้ย
เอ้ ย ทีมพี่ลูกหินทีมพี่ลูกหิน
พี่ขอแซ่บแบบพี่กะเหรี่ยง เออนางลอยนางลอย นางลอย ลอยลอยอีกลอยอีก นพมาศมานพมาศนพมาศมา เออนพมาศเดี๋ยวที่ด้านเจนด้วย พอหรือยังพอหรือยัง
ถ้าเราแปะตัวขวดเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการแปะคอขวด
คอครับผม
โอเค
ยากอ่ะ
ไม่ยากหรอก
ยากนะ
เออ
ว้ายเอาล่ะยังไม่ทันได้นั่งเลยโดนข่มขวัญซะละ
ยากนะจังหวะกำลังอย่างเงี้ยหันมา
ยากนะ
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 แต่ไม่เป็นไรค่ะคุณพี่หนูพร้อมเรียนรู้ที่จะเป็นเทรนนีนะ
เอ อมาค่ะ
น้ำอบนางลอยเอนเตอร์เทนเมนต์ที่นี่สอบถามก่อนตีสนิทก่อน
โอเค
คุณพี่คะ คุณพี่
คุณพี่ยิ้มเหมือนไม่อยากตอบ
เหมือนทุกคนในที่นี้คือทำกันมาตั้งแต่สาวๆเลยคือบ้านคุณพี่อยู่แถวนี้ด้วยไหมคะหรือว่า อ๋อแต่ว่าก็คือมาทำที่นี่ตั้งแต่สาวๆแล้วก็คือทำยาวมาเลย
ยาวอยู่สบายก็อยู่ยาว
อุ้ย อุ้ย
นี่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 
แป้งเปียกมันจะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวซ่อมได้
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวซ่อม
ซ่อมได้
น้ำหนึ่งทำอะไรอ่ะ
โชว์โชว์
ยังไม่ได้เริ่มเลยพังแล้ว
หนูจับแรงไปนิดนึงขอโทษค่ะเอาเก็บไว้ก่อนเป็น QC เดี๋ยวหนูจะแก้ให้คนนี้ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหนูจะแก้ให้นะคะ
ถือเอกะตัวนี้ตัวออ่างเป็นหลัก
ตัว ออ่างอ๋อช่วง
ใช่ค่ะเป็นหลักแล้วเราช่วงนี้
เอาอกไปเป็นช่วงนี้
แล้วเราก็หมุนมือไปมัน
อ๋อให้ไม่ไปตามคอขวด
ใช่ตามคอ
อ่า
มันจะดูสวย
อ๋อมันจะดูสวยอันนี้โอเคไหมคะโอเคไหม
โอเคเลยอ่ะ
อุ้ยแวว
เหมือนมืออาชีพเลยอ่ะ
เว้
อุ้ย
ย คุณแววมานะนี่
เนี่ยแหละ เปลี่ยนมาเหมือนกันเปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
คุณแววมานะนี่ ค่ะส่งงานค่ะ
บัตรนี้
แสดงว่าขวดเมื่อกี้ฟลุกนะฟลุกนะหนู
คนเดียว
ระหว่าง ตรงนี้ชี้ขุดแล้วก็ นี้แล้วก็ เก็บงาน
อันนี้ได้ไหมคะ
น้ำหนึ่งบาทที่
สวยแล้วค่ะอันนี้สวย
อุ้ยมืออาชีพแล้วเหรอ
ว้าวนี่คืออันนี้สวยค่ะ
มืออาชีพยัง
แก้
อันนี้แก มืออาชีพคนเดียว
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะ ที่แบบว่าช่วยสอนแล้วก็ช่วย QC ให้
ฝากช่วยแก้ให้ด้วยค่ะ
ขวดที่พังเมื่อกี้หนูฝากแก้ด้วยนะคะ
แกทุกขวดเลย
มาเดี๋ยวไป
ขอบคุณค่ะ วันนี้พวกเราก็ได้มาเรียนรู้
มาเป็นเทรนนี
มาเป็นเทรนนีที่น้ำอบนางลอย
มีจำหน่ายที่ไหนบ้างอะคะ
ตอนนี้หน้าร้านของเราก็จะมีอยู่ที่เดียวนะครับ อยู่ที่สำราญราษฎร์ใกล้ๆก็เป็นร้านเจ๊ไฝผัดไทยประตูผีตรงนั้นจะอยู่บริเวณนั้นร้านจะอยู่นั้นที่เดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสะดวกต่างจังหวัดหรืออะไรนี้ก็จะเป็นพวกสังฆภัณฑ์ตามต่างจังหวัด สามารถติดต่อเข้ามาทางหน้าร้านนะครับ เบอร์ตรงก็ 02-221-5500 หรือ 02-221-0465 นะครับ หรือถ้าใครสะดวกเป็น Facebook ก็เป็น Facebook ชื่อน้ำอบนางลอยภาษาไทย กับ Line Official เป็น @nangloy_th ครับผม
วันนี้เรามาเป็นเทรนนีใช่ไหมคะ แบบว่าเอ้ย ดูจากทรงละพอจะผ่านไหมคะ อุ้ย
มีครับ
มี
สำหรับวันแรกนะครับสำหรับวันเริ่มต้นวันนี้ถือว่าทำได้ดีครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น็อตมากๆที่แบบว่าให้พวกเราได้มาเป็นเทรนนีในวันนี้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ได้ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆเช่นกันครับผม
ขอบคุณค่ะ
เย้ จบไปแล้วสำหรับการทำน้ำอบนางลอยของเรา
อะไรอันนี้คืออะไร
ใช่
วันนี้สนุกไหมท่าน
สนุกมากเลยก็ความจริงเราต้องขอบคุณพี่น้ำหนึ่งที่อัญเชิญมาในวันนี้
อัญเชิญเลยเหรอ เอ๊ะแปลกๆละ
เชิญชวนหนูมา
ล่อลวง
อินไว้
นั่นแหละขอบคุณเจเหมือนกันแล้วด้วยเทปนี้เป็นเทปสงกรานต์เรามีผู้ใหญ่อีกคนหนึ่ง
เทป
ในกองนี้มาพี่หญิงเข้ามาหน่อย
คืออะไรไม่มีการนัดหรอ
เข้ามาก่อนเอาวางถืออันนี้จ้องหน้าตัวเองไว้ <laughs> คือว่าวันนี้ก็จะมาแบบด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็เลยแบบเนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ไทย
อุ้
จ้า
สงกรานต์อะวันนี้เรา
ย
วันเพ็ญ
ทำไมพี่อิงไม่มาคะ
ไม่ใช่ ก็เลยอยากจะมารดน้ำดำหัวขอขมาแล้วก็ขอพรให้พี่หินอวยพรให้พวกเราห่น่อยนึงเอาเขย่าก่อนเขย่าก่อนให้
ใช
เขย่าเขย่าแรงเขย่าแรงเขย่าเขย่าไปทั้งตัวเออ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 
ว้าย ตอนนี้ตัวเขย่าแต่น้ำไม่เขย่าเลยนะตกตะกอนเหมือนเดิม
อ่ะมีมือสองอย่างมีมืออย่างนี้กับมืออย่างนี้เอาแบบไหน
เอาสองมือดีกว่า
เอาแบบนี้เอาแบบเมื่อกี้
ถ้าเกิดว่าเคยทำอะไรที่แบบว่าให้ขุ่นช้ำขุ่นหมองของข้องใจก็ขอขมาด้วยนะคะรักพี่หินมากๆขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดปีแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาปังๆในทุกสิ่งที่ทำนะคะ
ใช่
ใช่
โอ้ยฉ่
แตกเหมือนเนอะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงชื่อเสียงโด่งดังดังระฆังกังวานขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา
สาธ
รางวัลทีุ่หนึ่งติดกันเลย5 งวด
ว้าย
ไม่จริงถ้าทำอะไรให้พี่หินโกรธนะคะก็ต้ ขออภัยด้วย
เออ เอออ่ะ
เริ่มโกรธแล้ว
อ่า
แล้วก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงสิ่งอะไรขอให้สมปรารถนาแล้วก็เงินทอง เทมาแล้วก็ขอให้มีแต่คนดีๆอยู่รอบข้างทำอะไรก็แบบ
เออ เออ อ่ะ
มีความสุขความเจริญพูดอะไรก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง
เออ ก็ขอให้น้อง เจนอย่ามาค่ะอย่ามาไหลค่ะ
เจน รับพรจากผู้ใหญ่อ่ะ
เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เมื่อกี้ตอนที่มาพูดว่าอะไรนะ หนุ่มหล่อๆทำไมสูงจังเลยอ่ะขอให้เจอคนดีๆกัลยาณมิตรที่ดีขอให้เงินทองไหลมาเทมาเฮงเฮงมั่งคั่งร่ำรวย
ไม่พูดอ่ะ
สุดน้องชายให้พี่ด้วย
ว้ายชื่ออะไรน้องชายชื่ออะไร
ชื่อน้องจ๊อบนะคะ
<laughs> หรือถ้าแฟนคลับจะรู้จักกันในนามสุดหล่อ
สุดหล่อ001ปะ
สุดหล่อใช่สุดหล่อมัสลิ
อือฮึ
สำหรับเทปสงกรานต์นี้นะคะพวกเราก็ถือว่าวันนี้ก็ทุกคนน่าจะพักผ่อนอยู่บ้านกันก็ถือว่าเทปนี้ก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนทุกคนในเทศกาลหยุดยาวครั้งนี้นะคะก็เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็มีความสุขมากๆกับปีใหม่ไทยนี้นะคะจ้ะ
อ่าฮะ
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยไม่ประมาทนะคะแล้วก็ฝากช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับคนรอบข้างด้วยแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมน้ำอบนางลอย
อืม อ่า อ่
ใช่แล้ว
หอมๆแบบนี้ต้องใช้ค่ะ
า ใช่ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อยู่กับใช้เวลากับครอบครัวให้เต็มที่
อ่า
ขับรถไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแต่สิ่งที่ต้องเข้ามาคืออะไรรู้ไหมเงินทอง
ว้ายสาธุบุญ
ความสุขแล้วก็ใครอยากมีความรักขอให้เจอคนรักในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและกันในช่วงสงกรานต์นี้แล้วก็ฝากติดตาม Milin Vlog ช่องอะไรนะ
ช่อง Milin D ค่ะ
อ่า
ขอฝากด้วยนะคะนี่เจนนี่ไอ8ตัว
อะไรอะ อะไรอะ อะไร
นี่ไง
ไอจีเจนวีไอ8 ตัว
นี่
ขึ้นยังอันนี้ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
อ๋อโอเคมา
คือเหรอจ้า
หรือจะขึ้นตรงนี้
อุ้ย
เออเอออ่ะ
มีปีกกับพื้นด้วย
เออเอา
ยากอีกละ
ตัดต่อบทแล้วนะตัดต่อบทแล้วนะ
ตั้งแต่น้ำพุคราวที่แล้วแล้วนะ
ซีรีส์นะคะ Home Room 29 ตัวประกันนะคะนี่ฝากติดตามด้วยค่ะ
เย้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับช่อง Milin D สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ <laughs>
เป็นวันสงกรา นต์ สบา
ไปอีกไปอีกอะไรอ่ะ
ย เรื่องใจไว้ เข้าวัดทำบุญทำบุญ